ไหลล่า
มันนั้นกองเจ้าแล้ว
สังกะสีไปจีถึงเพ่นะนึกมันตึกนี้แล้วนะ
นี่สังกะสี
เออ
ไหนเอามาคือ
เออนะ
ฮะ
มันจะเท่ากันเราดับดินเราดับบนนั่นใจหัวเสานะกูป้าปลานะ ของกำนะ
บักบา
ตายแผลหรอ เออย่อหัวแหละเออ ตัดตัดเรื่องของมัน
ตัดทั้งปลายออก แล้วตัดทั้งเก้าออก
ดับดิน
เออตัดต้นได้ต้นนั้น
กองใส่ตัวไหนให้กล้าต้นใหญ่
มันบ่ได้มีหมอกเสาแต่มันให้
จะได้เลย ก็ลืมลืมถึง พอผมก็ลืม
เอ๊ะน้อยอยู่
ไงนี่นะ
ไม่ไงไม่ได้
นี่ก็ได้รุ่นกลาง แขนก็ เอาไปซักดีกว่าครับเอาไปซักกว่า แขนมาเสียดูซัก
ต้องแขนโตเหรียญห้า
ยังมันก็ปุ๊ละก็โชก
หลวมเนาะ หลวมแล้วก็พวกเรียกติดปุ๊บ ของเก้า ฝายนะเนี่ย
เดี๋ยวเรียกพอสังกะสีที่ว่าสั้นๆนี่ที่ว่าจะเอาตอนั่น เรียกเอาแผ่นดีๆมันต่อต้องถึงมาให้ แล้วสั่งอันนั้นมันต้องกี่กุ้ม สิบกว่าแผ่น มันตกสิบสามสิบสี่แผ่นพวกนั้นหมดปุ่น เหลือหกแผ่นจากเล่มที่กุ้ม เราก็ซื้อสังกะสีเงาเห็นมันกว้างตั้งไปเป็นนัก
หกแผ่น ตัดกึ่งเนาะ
เนี่ยยังวะ
เมื่อจะใส่
ตัดตัดไปก็ถึง
โอ้ ไม่มาพัดกว่างวะ
ถึงเนี่ย แต่สี่ชื่อ สิบกับเก้ากับแปดนี่ก็ได้เนาะ
มาวันนี้
สิบกับเจ็ดแต่
เออเราบอกวัด เราก็ไปซื้อสวม
ผมว่า ชื่อความ
ซื้อแป้ง
กว้างตั้งไปเป็นนักปุ่น
ว่าก็ซื้อแป้งซื้อสังสี นั่นน่ะนั่นน่ะ
วิ่ง
บ่ายตลาด
บ้านโป่งอะนะลุงเปียน บ้านหนานดอนเปลือยังบ้านอีก้อยอีก
บ้านนันดอนมันแน่
บ้านอีก้อยบ้านอย่างมากก็มีบ้านหนานดอนมาอยู่
เมียอะไรบ้านขวัญ
ฮะ
ถ้าจะซื้อตาปูแต่ปุ้นบ้านบหลอง
เล็กสามว่ะ
ลุง
โอ้ลุงนี่เลิก แล้วก็ ตัดไปตรงไหนตรงนั้น
นึกว่า หลักเอาอีกโอ้โหบ้านไปย้องเนี่ย
มันจะได้
ตัว โอ้โหอย่าไปเล่นนักแข่งพวกนั้นน่ะ
จะได้ยังตั้งกลาง